ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามาฟังนิยายวันนี้นะครับผม อย่างแรกก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆการกดไลค์กดซับและก็ทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ เป็นกำลังใจให้ผมมานะครับจนถึงคลิปนี้นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณมากขอขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ ก็จะมีบางคลิปที่เสียงเนี่ยอาจจะดังบ้างนะครับมีเสียงรบกวนบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า บางคลิปเนี่ย อาอาจจะอาจจะตอนกลางวันนะครับผมก็อาจจะทำให้มีเสียงรบกวน นะครับผมก็ต้องขออภัยทุกเป็นอย่างสูงเลย ก็เพื่อไม่เป็นการพูดเยอะอะไรนะครับก็เดี๋ยวไปฟังนิยายกันเลย นิยายจักรพรรดิเทพสงครามตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า รูปปั้นหิน ห้องโถงใหญ่ทั้งห้องนั้นก็เริ่มสั่นสะเทือน ในขณะเดียวกันรูปปั้นหินที่ตั้งเรียงรายอยู่ที่ริมกำแพงนั้นก็ดูเหมือนว่าจะมีชีวิตขึ้นมา พวกมันนั้นค่อยๆลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆแต่ทว่าสิ่งที่ทำให้การแสดงออกของทุกคนนั้นเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดนั่นก็คือ รังสีพลังของรูปปั้นหินพวกนั้น ซึ่งมันนั้นไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าจอมยุทธระดับนิพพานเลย ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฉับพลันนี้ทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกตกตะลึงก่อนที่พวกเขานั้นจะสูดหายใจเอาไอเย็นเข้าไปอย่างเต็มปอด มีรูปปั้นหินกว่าสิบตัวกระโดดออกมาจากทางฝั่งผนังและพูดได้ว่า ฝ่ายตรงข้ามนั้น มีเครื่องจักรสังหารระดับนิพพานถึงสิบตัวเห็นจะได้ ถอยเร็ว ฮาวายุนมู่มัวและคนอื่นๆนั้นก็มีท่าทางเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วซึ่งรูปปั้นหินสิบตัวที่มีขุมพลังระดับนิพพานนี้ มันเพียงพอที่จะกำจัดพวกเขาให้อย่างราบคาบ และเมื่อได้ยินคำสั่งของจอมยุทธจากแคว้นเฉวียนปิงและแคว้นต้าหวู พวกเขานั้นก็รีบถอยอย่างเร็วรี่พวกเขานั้นพยายามที่จะออกจากห้องโถงใหญ่ ปังแต่ทว่าในขณะที่พวกเขานั้นกำลังเคลื่อนไหว รูปปั้นหินก็ได้พุ่งไปตรงหน้าพวกเขา และปิดกั้นประตูเอาไว้และเมื่อเห็นภาพตรงหน้าหัวใจของทุกคนนั้นก็ตกวูบ พวกเขาเข้าใจแล้วว่าห้องโถงใหญ่นี้เป็นกับดัก เมื่อใดที่มีใครก็ตาม สัมผัสถูกกุญแจแห่งแสงนั้นมันก็จะเปิดใช้งานกับดักในทันที จากนั้นรูปปั้นหินก็จะปลดปล่อยพลังอันน่าสะพรึงกลัวและทำลายทุกสิ่งที่อยู่ในห้องอย่างไม่เหลือหลอ ซึ่งแม้แต่หลินตงเองก็ยังต้องขมวดคิ้วเมื่อได้เห็นภาพนี้ รูปปั้นหินที่มีพลังระดับเนตรผ่านถึงสิบตัวนั้น ก็ทำให้เขานั้นปวดหัวไม่น้อย กันเขาก็ได้เหลือบไปมองที่มั่วหลิงและคนอื่นๆก่อนที่เขานั้นจะถอนหายใจอย่างโล่งอกหลังจากที่เขานั้นได้ส่งสัญญาณบอกพรรคพวก พวกเขานั้นก็รีบถอยออกจากห้องโถงใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นพวกเขาจึงอยู่ในสภาวะที่ปลอดภัย และนี่จะช่วยให้เขานั้นไม่ต้องเป็นห่วงพรรคพวกด้วย เพราะหน้ากับรูปปั้นหินพวกนี้หลินตงนั้นก็ไม่กล้าที่จะประมาทสักนิด หลินตง
หลินตง
มั่วหลิงและคนอื่นๆนั้นที่ยืนอยู่นอกห้องโถงใหญ่พวกเขานั้นก็ตกตะลึงกับภาพเหตุการณ์ตรงหน้า อย่างถึงที่สุดและเมื่อมองไปที่รูปปั้นหินที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านั้น ก็ไม่มีใครที่จะกล้าย่างเท้าเข้าไปในห้องโถง พวกเขานั้นทำได้เพียงแต่ตะโกนอย่างกังวลอยู่ด้านนอก หลินตงนั้นได้โบกมือให้มั่วหลิงผ่านทางช่องระหว่างรูปปั้นหินตัวใหญ่และเมื่อเห็นสัญญาณของหลินตงแล้วแล้วก็ ท่าทางของโมหลิงนั้นก็ได้เปลี่ยนไป หลินตงนั้นกำลังบอกให้พวกเขาเล่นไปเล่นตามน้ำไปก่อน ถ้าสถานการณ์แย่ลงแล้วก็ให้พวกเขานั้นรีบหนีเอาตัวรอดไปซะ โมหลิงนั้นก็ได้กัดฟัน แล้วก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะพยักหน้ารับคำ เขารู้ว่าถ้าเขานั้นรอคอยที่อยู่เบื้องหลัง ก็ไม่อาจที่จะช่วยอะไรหลินตงได้มิหนำซ้ำอาจจะเป็นภาระให้กับหลินตง และเมื่อเขาได้เห็นโม่หลิงและพรรคพวก ได้ถอยออกไปแล้วหลินตงนั้นก็ได้ค่อยๆหันกลับมา เขาก็ได้กวาดตามองที่ห้องโถงที่ตกอยู่ในสภาวะคับขัน ตอนนี้ห้องใหญ่นั้นถูกล้อมด้วยรูปปั้นหิน และเหมือนกับว่านี่เป็น และเหมือนกับว่านี่นั้นเป็นทางไปถึงนรกเลยทีเดียว ชัดเจนว่าจอมยุทธทุกคนที่อยู่ภายในห้องโถงนี้ มีท่าทางเคร่งเครียดลงหลายส่วน ซึ่งแม้แต่เฉินมู่ ที่เขานั้นใช้ยาอมฤตถึงห้าแสนเม็ดเพื่อที่จะบรรลุระดับเนพผ่าน ก็ยังมีใบหน้าที่เขียวคล้ำ เขาเข้าใจว่าเมื่อตัวเขาเทียบกับหุ่น รูปปั้นหินทั้งสิบตัวนี้ ซึ่งแต่ละตัวนั้นมีขุมพลังก็พอกับจอมยุทธระดับเนพผ่าน แม้ว่าเขาจะเป็นจอมยุทธระดับเนพผ่าน ที่ใช้ยาอมฤตห้าแสนเม็ดเพาะบ่มพลัง แต่ต่อให้เขานั้นใช้ยาอมฤตถึงห้าแสนเม็ดเขาก็อาจจะกลายเป็นเศษซากจากการถูกซัดเพียงครั้งเดียวก็ได้ หลินตง คับขันเช่นนี้คงจะดีกว่าถ้าเรานั้นร่วมมือกัน ตอนนี้หลิงจื้อหลิวหยวนและคนอื่นๆนั้นก็ได้ขยับเข้ามาหาหลินตงอย่างชาญฉลาด และเมื่อเห็นภาพตรงหน้านี้หลินตงนั้นก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะหัวเราะหรือโกรธดี ซึ่งคนพวกนี้นั้น พยายามหาที่กำบังที่จะอยู่ที่จะอยู่ข้างหลังหุ่นเงาของเขาอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ทว่าสถานการณ์แบบนี้หุ่นเงาโลหิตนั้น มีผลช่วยเหลือเล็กน้อยเท่านั้น เนื่องจากรูปปั้นหินพวกนี้ มีพละกำลังมากกว่าจอมยุทธระดับเนพผ่านรวมกันเสียอีก ที่ห้องโถงใหญ่นั้นถูกแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกนั้นก็คือจอมยุทธจากเมืองหยาง และกลุ่มที่สองก็คือชาวเฉวียนปิงและต้าหวู่ และกลุ่มสุดท้ายก็คือชาวมั่วเหยียน ไม่ว่าพวกเขานั้นจะอยู่กลุ่มไหนก็ไม่สำคัญ สิ่งที่ทุกคนต้องระวังมากที่สุดนั้นก็คือรูปปั้นหิน ระดับเนพผ่านที่กำลังเตรียมโจมตีพวกเขาอยู่ต่างหาก ตึง ตึง ในห้องโถงใหญ่นั้นบรรยากาศก็ราวกับถูกแช่แข็งแต่บรรยากาศนี้ก็อยู่ได้ไม่นาน ก่อนที่รูปปั้นหินนั้นจะเริ่มสั่นสะเทือนล่างอย่างแรง เสียงฝ่าเท้าของพวกมันนั้นก็ได้ปะทุขึ้น จากนั้นก็ได้พุ่งเข้าจู่โจมฝูงชนในห้องโถง บางทีอาจจะเป็นเพราะพวกนั้นรู้สึกว่ากลุ่มคนของหลินตงนั้นอ่อนแอที่สุด จึงมีรูปปั้นหินถึงสองตัวที่พุ่งมาใส่ของที่พุ่งมาใส่พวกเขา และไม่ว่ายังไงก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้หลิงจื้อและคนอื่นๆนั้น มีใบหน้าที่เคร่งเครียดขึ้น ข้าจะจัดการรูปปั้นหนึ่งตัว และพวกเจ้าสองคนจัดการอีกตัวที่เหลือ ส่วนคนที่เหลือรีบถอยออกให้เร็ว ในขณะที่จ้องรูปปั้นหินที่น่าเขย่าวขวัญที่กำลังพุ่งเข้ามานั้นหลินตงก็ได้เอียงหัวและตะโกนบอกหลิงจื้อและหลิวหยวน ได้ได้ และเมื่อเห็นหลินตงอาสารับมือรูปปั้นหนึ่งตัว หลิงจื้อและหลิวหยวนนั้นก็ได้กัดฟันแน่น พวกเขานั้นเป็นจอมยุทธที่เกือบจะเข้าสู่ระดับเนพผ่านแล้ว หากประสานพลังกัน พวกเขานั้นก็สามารถที่จะรับมือจอมยุทธระดับเนพผ่านได้ สิ่งเดียวที่ภาวนาไว้ก็คือ อย่าให้รูปปั้นหินตัวที่เหลือนั้นบุกเข้ามาโจมตีเพิ่มกันแล้วกัน และไม่เช่นนั้นพวกเขานั้นก็คงจะถูกกำจัดจนสิ้นซากอย่างแน่นอน หลินตงนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ นั่นเพราะว่ารูปปั้นหินที่ส่งแรงกดดันนั้นใกล้เข้ามาหาพวกเขาแล้ว และทันใดนั้นร่างของเขานั้นก็ได้เคลื่อนไหวก่อนที่จะพุ่งออกไป ฝ่าเท้านั้นก็ได้ใช้วิชาล่องลอยเหนือชั้นฟ้าและเปลี่ยนร่างกายเป็นกลุ่มควันสีเขียวหลบหลีกการโจมตีอย่างเฉียดฉิว ในเวลาเดียวกัน หลินจื้อและหลิวหยวนนั้นก็ได้เร่งคลื่นอยู่ในร่างออกมาจนถึงขีดสุด พวกเขานั้นก็ได้พุ่งปะทะเข้ากับรูปปั้นหินระดับเนี่ยผ่านอีกตัวหนึ่งอย่างดุเดือด รูปปั้นหินนั้นได้ควงหมัดขนาดใหญ่แล้วเหวี่ยงใส่หลินตงอย่างโหดเหี้ยม อากาศใต้กำปั้นนั้น ถูกบีบอัดกลายเป็นพลังงานลมกระแทกอันไร้รูปและล้อมรอบตัวหลินตงเอาไว้อย่างโหดร้าย ปฏิกิริยาของหลินตงนั้นเคร่งเครียดจนถึงขีดสุด แม้ว่าภายผิวหนังของเขานั้นจะมีพลังงานสีทองวิ่งผ่าน แต่แรงลมอันน่าสะพรึงกลัวที่ซัดมาอย่างแรงนั้นก็ทำให้เขานั้นเจ็บปวดตามเนื้อตามตัวอยู่ดี อันที่จริงถ้าเป็นจอมยุทธอีกครึ่งก้าวที่จะบรรลุระดับเนี่ยผ่านแล้วก็แค่พลังงานลมอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะฆ่าพวกเขาได้แล้ว หลินตงนั้นไม่ได้คิดที่จะปะทะกับรูปปั้นหินตรงๆ เขาได้ใช้วิชาล่องลอยเหนือชั้นฟ้าหลบหลีกการโจมตีที่ทรงประสิทธิภาพของรูปปั้นหินนั้นอย่างต่อเนื่อง แต่ทว่าพลังงานลมที่กระแทกซัดเข้ามานั้นก็ยังคงทำให้เขานั้นเจ็บเนื้อเจ็บตัวไม่น้อย ไม่ว่าอย่างไรเขานั้นก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณแรงกดดันนี้ ที่ทำให้แสงสีทอง ภายใต้ผิวหนังของเขานั้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้น หลินตงนี่ไม่ใช่การลุกฆ่าที่ดี ต้องมีวิธีแก้ปัญหานี้มีหนำซ้ำ กุญแจแห่งความลับโบราณอันที่จริงนั้น ยังไม่ปรากฏออกมาและต้องมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการไขปริศนาครั้งนี้ กุญแจชิ้นสำคัญในการแก้ปัญหานั้นต้องซ่อนอยู่ภายในห้องโถงใหญ่นี้แน่ หลินตงนั้นยุ่งอยู่กับการหลบการโจมตีของรูปปั้น เสียงของเสี่ยวเตียวนั้นก็ดังขึ้นมาในหัวของเขา และเมื่อได้ยินคำพูดของเสี่ยวเตียวดวงตาของหลินตงนั้นก็หลีแคบลง เสี่ยวเตียวนั้นพบเจออะไรมามากมาย ซ้ำยังฉลาดและมากประสบการณ์หลินตงนั้นจึงค่อนข้างที่จะมั่นใจในคำแนะนำของเสี่ยวเตียว ทันใดนั้นดวงตาของเขานั้นก็ได้สอดส่ายไปรอบๆห้องโถงใหญ่ ตอนนี้เกิดการต่อสู้วุ่นวายกระจายไปทั่วโถง ในขณะเดียวกันคลื่นพลังงานและก็ได้กระเพื่อมออกมาจากแคว้นเฉวยปิงกับแคว้นมั่วเหยียน นับว่ามันเป็นคลื่นพลังงานที่เข้มข้นที่สุด นั่นเพราะว่ารูปปั้นหินกลุ่มใหญ่นั้นได้มุ่งหน้าโจมตีพวกเขา และพวกเขานั้นก็พยายามดิ้นรนต่อสู้ แม้แต่เฉินมู่เองก็ยังรู้สึกบีบให้อยู่ในสภาพที่น่าสมเพช เนื่องจากมีรูปปั้นหินสามตัวนั้นล้อมรอบเขาไว้ อันที่จริงถ้าเขาไม่ได้ใช้วิชาเพิ่มพลังกายแล้วก็เขาก็คงจะบาดเจ็บไม่น้อย ทุกคนนั้นได้มุ่งสมาธิอย่างเต็มที่ในการต่อสู้ พวกเขานั้นไม่สามารถแยกสมาธิออกมาได้ ด้วยอัตรานี้ผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดกำลังจะเกิดขึ้น เนื่องจากพวกเขานั้นเป็นเพียงมนุษย์ และมนุษย์นั้นก็มีขีดจำกัด ที่ต้องเหนื่อยและหมดแรง แต่รูปปั้นหินเหล่านี้นั้น มันไม่เหนื่อยและไม่หยุด จนกว่าศัตรูนั้นจะตาย ตุ้ม ปลายเท้าของหลินตงนั้นได้เหยียบอย่างได้เหยียบย่างอากาศก่อนที่ร่างของเขานั้นจะเคลื่อนไหวออกไปและหลบหมัดอันทรงพลังที่พุ่งเข้ามาจากรูปปั้นหินนั้นได้ จากนั้นสายตาของเขาก็ได้ชะงักลง ดวงตาของหลินตงนั้นกำลังเขม็งจ้องไปยังกำแพงส่วนกลางของโถงใหญ่ ที่กำแพงนั้นมีรูปปั้นหินยืนคอยเฝ้าระวังอย่างเข้มข้น แต่ทว่ารูปปั้นหินนั้นดูแตกต่างจากตัวอื่นๆอยู่บ้าง เนื่องจากว่ามันเป็นรูปปั้นหินเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่หันหน้าออกจากห้องโถงใหญ่ ในขณะที่ตัวอื่นๆนั้นหันหน้าไปที่ด้านข้าง อืม รูปปั้นหินนี้ดูเหมือนจะถูกจำลองขึ้นมา โดยใช้คนนั้นเป็นต้นแบบนะ ในขณะที่เขาได้จ้องมองรูปปั้นหิน ซึ่งแต่ละตัวนั้นแสดงอารมณ์ต่างๆ ทั้งโมโห สุขใจ แปลกใจ และอื่นๆ หลินตงนั้นได้ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง อาจจะเป็นไปได้ว่ารูปปั้นหินทั้งหมดนี้ถูกจำลองขึ้นจากการปรากฏตัวของสิ่งสิ่งหนึ่ง หลินตงนั้นเหลือบมองรูปปั้นหินตัวนั้นอีกครั้งหนึ่ง มันได้ต่างจากรูปปั้นหินตัวอื่นๆ แม้ว่ามันนั้นจะถูกกระตุ้นให้ตื่น แต่มันกลับไม่พุ่งเข้ามาทำร้ายใครเลย มันนั้นได้นั่งเงียบๆอยู่ที่กลางห้องโถงใหญ่ และสังเกตการต่อสู้ที่เกิดขึ้นอย่างเงียบๆ ดวงตานั้นได้จ้องมองขณะที่ความคิดได้แล่นผ่านสมองของหลินตงอย่างรวดเร็ว อึดใจเขานั้นก็ได้กัดฟันทะยานตัวออกไป ความเร็วก็ได้เร่งขึ้น และพุ่งไปยังรูปปั้นหินตัวนั้น กึ้งกึ้ง ที่ด้านหลังรูปปั้นหิน รูปปั้นที่กำลังจะโจมตีหลินตงนั้นก็เหมือนจะตรวจพบอะไรบางอย่างได้ และฝีเท้าของมันก็ได้ไล่ตามหลินตงไปอย่างบ้าระห่ำ ร่างของหลินตงนั้นก็ได้พุ่งผ่านห้องโถงราวกับธนูที่ออกจากแหล่ง และไปปรากฏที่ตรงหน้ารูปปั้นหินที่แปลกประหลาดอย่างรวดเร็ว เขานั้นก็ได้กัดฟัน และโดยที่ไม่รอช้าเขาก็ได้รัวหมัดชุดใส่รูปปั้นหินนั้นในทันที เปี้ยง หลังจากการโจมตีที่รุนแรง รูปปั้นหินนั้นก็ได้เกิดรอยร้าวนับไม่ถ้วนขึ้นบนตัวของมัน ก่อนที่จะระเบิดออกเสียงดังสนั่น ทันทีที่รูปปั้นหินนั้นระเบิดออก ลูกแสงลูกหนึ่งนั้นก็ได้ถูกยิงออกมาจากภายในรูปปั้นตัวนั้น ในจังหวะที่ลูกแสงนั้นปรากฏขึ้น รูปปั้นหินทุกตัวในห้องโถงใหญ่นั้นก็หยุดนิ่งลง ก่อนที่พวกมันนั้นจะกลับไปเป็นรูปปั้นที่ไร้ชีวิตอีกครั้ง การเปลี่ยนแปลงกระทันหันนี้ทำให้ทุกคนนั้นประหลาดใจไปตามๆกัน และก่อนที่ทั้งหมดจะหันมาหาหลินตง และเห็นลูกแก้วแสงประหลาดกระเพื่อมพุ่งออกมา หลินตงคว้าเอาไว้ นั่นแหละกุญแจแห่งความลับโบราณ เสียงอันปลื้มปิติของเสี่ยวเตียวนั้นก็ได้ขึ้นดังขึ้นมาในใจของหลินตง ทำให้ความสุขนั้นปะทุขึ้นในดวงตาของหลินตงไปด้วย และดูเหมือนว่ามันนั้นคิดถูกอีกแล้ว แม้ว่าลำแสงนั้นจะปรากฏขึ้นกระทันหัน แต่ทว่าในที่แห่งนี้นั้นก็ไม่มีใครสักคนที่ไม่มีความรู้สึกที่กระตือรือร้น ดังนั้นทันทีที่ลำแสงนั้นได้พุ่งออกมา สายตาจำนวนนับไม่น้อยนั้นก็ได้หันตามไป และม่านตาทุกคนนั้นก็หดลดก็หดลงอย่างรวดเร็ว เกลียวแสงนั้นก็ได้กระเพื่อมไหวภายในนั้นก็ได้มีกุญแจลึกลับอันประณีตปรากฏอยู่ พลังงานนั้นเป็นเอกลักษณ์นั้นก็ได้กระจายออกมาจากภายในนั้น ทำให้คนที่เห็นนั้นใจสั่นสะท้านเลยทีเดียว กุญแจแห่งความลับโบราณ แสงแวววาวที่มีชีวิตชีวานั้นก็ได้วาบผ่านใจของทุกคน และครู่ต่อมาทุกคนนั้นก็ได้พุ่งตัวออกมาคว้ากลุ่มแสงโดยที่ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ซึ่งแต่ละคนนั้นไล่ตามรูปปั้นหินที่เป็นที่เก็บอย่างไม่ลดละ และเมื่อเห็นเช่นนั้นหลินตงก็หัวเราะอย่างเย็นชา เขานั้นเป็นคนที่คลายปริศนาได้ แล้วเขานั้นจะปล่อยให้คนพวกนี้ชื่นชมรางวัลสุดท้ายได้อย่างไรกัน ตั้งแต่เสียงเบาได้ดังออกมา หลินตงนั้นก็ได้โผทะยานออกไปอย่างรวดเร็ว เขานั้นเป็นคนที่อยู่ใกล้ลูกแสงนั้นมากที่สุด ดังนั้นเขาจึงเป็นคนแรกที่คว้ามันไว้ได้ แก แกอยากตายนักหรือไง เมื่อคนที่เร็วที่สุดอย่างเฉินมู่ได้เห็นลูกแสงที่ตัวเองกำลังจะคว้าได้นั้นตกเป็นของหลินตง ความโหดเหี้ยมก็โผล่ขึ้นบนใบหน้าเขิมเกริมของเขา ในขณะที่เขานั้นได้ตะโกนออกไป และจากมุมมองของเฉินมู่หลินตงนั้นเป็นคนที่ไม่ควรคู่กับการพูดถึงด้วยซ้ำ ถ้าหลินตงนั้นไม่มีหุ่นเงาโลหิตในครอบครอง เขาก็คงจะลงมือฉีกหลินตงเป็นชิ้นๆไปนานแล้ว แต่ทว่าเฉินมู่นั้นไม่เคยคิดว่าหลังจากที่หลินตงนั้นลบหลู่แคว้นมั่วเหยียนของเขา ไม่เพียงหนีไปได้ มันยังกล้าคว้าอาหารออกจากปากของเสือซะอีก อากาศการกระทำนี้ทำให้เฉินมู่นั้นโกรธอย่างไม่ต้องสงสัย กระนั้นคำขู่อันโหดเหี้ยมของเขานั้นก็ไม่ได้มีผลอะไรกับหลินตง ซึ่งถ้าเขานั้นกลัวแคว้นมั่วเหยียนเขาก็คงไม่สู้ เพื่อแย่งชิงต้นมหาเทพผนึกสวรรค์ไปหรอก ในเมื่อมีความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างกันอยู่แล้วทำไมจะเพิ่มความแค้นให้ลึกซึ้งลงไปอีกไม่ได้เล่า มุมปากของหลินตงนั้นก็ได้แหวะลงเล็กน้อย และเพื่อตอบสนองการตะโกนของเฉินมู่ เขานั้นก็ได้คว้าลูกแสงเอาไว้อย่างเหนียวแน่น ชิ เมื่อมือของหลินตงนั้นสัมผัสถูกลูกแสง มันนั้นก็ได้สั่นอย่างรุนแรง ก่อนที่จะปล่อยพลังงานอันน่ากลัวระเบิดออกไป และเป่าร่างของเฉินมู่และคนอื่นๆที่เข้ามาใกล้นั้นให้กระเด็นออกไป ในทางกลับกันหลินตงนั้นไม่ได้รู้สึกถึงแรงปะทะเลยแม้แต่น้อย เสาแสงนั้นก็ได้ขยายออกมาจากลูกแก้วและห่อหุ้มร่างของหลินตงเอาไว้อย่างรวดเร็ว และเพียงครู่ต่อมาร่างของหลินตงนั้นก็ได้หายไปต่อหน้าต่อตาเฉินมู่และคนอื่นๆที่มีความโกรธแค้น วาบ พอร่างของหลินตงนั้นได้หายไปเสาแสงนั้นก็ได้หดเล็กลงด้วยความเร็วที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และเมื่อเห็นเช่นนี้เฉินมู่และคนอื่นๆนั้นก็มีท่าทางเปลี่ยนไป พวกเขาได้เร่งฝีเท้าขึ้นจนถึงขีดสุดอย่างรวดเร็ว และพุ่งเข้าไปในเสาแสงอย่างเต็มแรง ในห้องโถงใหญ่นั้น เสียงลมได้ฉีกอากาศดังอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่จอมยุทธหลายคนพุ่งเข้าหาเสาแสงที่กำลังหดตัวเล็กลง แต่ทว่าจู่ๆอัตราความเร็วของการหดตัวนั้นก็เร็วยิ่งขึ้น ดูเหมือนว่าคนพวกนี้จะเร็วไม่พอเสียแล้ว ควับ ภายใต้การจับจ้องของผู้คนในเวลาเดียวกันที่เสาแสงนั้นกำลังจะหายไป ร่างที่งดงามปานเทพธิดานั้นก็ได้พุ่งออกมาจากฝูงชน และพลิ้วร่างเข้าไปในเสาแสงและหายเข้าไป ครั้นหญิงงามลึกลับนั้นได้พุ่งเข้าไปในเสาแสงนั้น เสาแสงก็ได้หายลับไปอย่างสมบูรณ์ เฉินมู่และคนอื่นๆที่พุ่งตามมา ก็คว้าไว้ได้เพียงความว่างเปล่า ในขณะที่พวกเขาจ้องมองห้องโถงใหญ่ที่โล่งกว้าง ท่าทางของพวกเขานั้นก็ได้เปลี่ยนไปเป็นหน้าสยดสยอง ฮาวายูและคนอื่นๆนั้นมีใบหน้าที่บิดเบี้ยวเล็กน้อย แต่ว่าก็ไม่มีลักษณะเท่ากับเฉินมู่ พวกเขานั้นจับจ้องภาพตรงหน้าอย่างผิดหวัง เห็นได้ชัดว่าเสาแสงนี้ต้องเป็นช่องทางเคลื่อนย้ายหลินตง และสาวงามลึกลับนั้นไปยังที่ที่เก็บกุญแจแห่งความลับโบราณไว้แน่ แม้ว่าพวกเขานั้นจะบรรลุระดับเนตรผ่าน พวกเขานั้นก็รู้ว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้ตามไปได้ ดังนั้นการเดินทางครั้งนี้จึงกลายเป็นว่าความน้ำเหลวไปเสียแล้ว ข้าจะรออยู่ที่นี่ ข้าไม่เชื่อว่ามันจะไม่กลับออกมา เฉินมู่นั้นตาแดงก่ำเขาดูเหมือนว่านักพนันที่เข้าตาจนสีหน้าของเขานั้นบิดเบี้ยว ขณะที่คำพูดอัดแน่นไปด้วยไอสังหารอันเข้มข้น ทำให้คนอื่นที่อยู่ใกล้ๆนั้นถึงกับขนหัวลุกเลยทีเดียว ทันทีที่ร่างนั้นหลุดเข้ามาหลินตงนั้นก็รู้สึกว่า อาการวิงเวียนนั้นเริ่มเกิดขึ้นในส่วนลึกของหัวสมองของเขา และในขณะเดียวกันสายตาที่ของเขานั้นก็ได้มืดลง แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันนี้ จะทำให้เขานั้นประหลาดใจ แต่ก็คงอยู่ได้ไม่นานนัก ก่อนที่ความมืดเบื้องหน้าของเขานั้นจะแตกออกและถูกแทนที่ด้วยแสงสลัวๆเข้ามา ลานกว้างขนาดใหญ่นั้นได้ปรากฏขึ้นตรงหน้าของหลินตง ลานกว้างนี้สร้างขึ้นจากหินอัคนี สีดำที่ให้ความรู้สึกที่เก่าแก่แต่หนักแน่น แต่ทว่าความสนใจของหลินตงนั้นก็ไม่ได้อยู่ที่สภาพแวดล้อมโดยรอบ เขาได้มุ่งความสนใจไปที่จุดศูนย์กลางของลานกว้างนี้ ซึ่งตรงนั้นเขาได้เห็นร่างร่างหนึ่งนั่งอยู่ การปรากฏตัวอย่างกระทันหันของร่างร่างหนึ่งทำให้หลินตงนั้นรู้สึกตึงเครียด แต่อย่างไรก็ตามเขารู้ดีว่าไม่มีร่องรอยของพลังชีวิตหลงเหลืออยู่ในร่างนั้นอีกแล้ว เห็นได้ชัดว่านั่นเป็นเพียงซากศพเท่านั้น หลินตงนั้นเคลื่อนไหวไปปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าซากนั้น เขาได้กวาดตามองอย่างรวดเร็ว แต่จู่ๆเขาก็รู้สึกตกใจ เมื่อเห็นว่าศพนี้ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ถ้าไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ว่าไม่มีร่องรอยของพลังชีวิตอยู่ในนั้น คนที่เห็นนั้นก็คงคิดว่านี่เป็นมนุษย์ที่มีชีวิต แต่ทว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่หลินตงนั้นตกใจในที่สุด แต่เขานั้นก็พบว่ารูปลักษณ์ของศพนี้เหมือนกับรูปปั้นหินในห้องโถงใหญ่อย่างไรอย่างนั้นเลย ชายคนนี้เป็นเจ้าของโถงหินแน่นอน ดวงตาของหลินตงนั้นเปล่งประกาย แล้วมองลงไปเขาก็เห็นว่ามีกุญแจเก่าๆแก่ๆสีเหลืองได้วางอยู่บนฝ่ามือของศพนั้น กุญแจนี้ถูกกลึงไว้บนฝ่ามือทั้งสองข้าง และดูเหมือนว่ามันจะทำมาจากวัสดุที่ไม่เหมือนใคร ดูเหมือนไม้แต่ไม่ใช่ไม้ มิหนำซ้ำยังมีร่องรอยแกะสลักที่เป็นเอกลักษณ์บางอย่างแกะเอาไว้บนนั้นด้วย มันทำให้ความรู้สึกตื่นเต้นปรากฏขึ้นในใจของเขา กุญแจแห่งความลับโบราณ หลินตงได้เห็นกุญแจไม้โบราณ ดวงตาของเขาก็เบิดกว้าง แม้ว่าเขานั้นจะเคยเห็นกุญแจประหลาดในท้องถิ่นมาก่อน แต่เมื่อกุญแจนี้ปรากฏขึ้น เขาก็รู้ดีว่านี่คือกุญแจของจริง ดวงตาของหลินตงนั้นแผดเผาด้วยเพลิงสีแดง เวลานี้เขาไม่ลังเลสักนิด เขานั้นก็ได้ยื่นมือออกไปหากุญแจแห่งความลับโบราณ วูบ และทันทีที่หลินตงนั้นยื่นแขนออกไป แรงลมอันทรงพลังก็ปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของเขา สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นทำให้หลินตงนั้นตกใจ เขาก็ได้รีบกระตุกแขนขึ้น ก่อนที่แสงสีแดงนั้นจะพุ่งออกมาจากมือของเขา และกลายเป็นร่างที่ทนทาน ป้องกันด้านหลังของเขาเอาไว้ เคร่ง เสียงกระทึมสะท้อนออกมาในขณะที่มีลมข้างได้กวาดไปทั่ว ทำให้หลินตงนั้นต้องถอยหลังไปหลายก้าว ในที่สุดเขาก็ได้เงยหน้าขึ้นอย่างเคร่งขรึม และเหลือบไปเห็นที่ห่างออกไป ท่าทางของเขานั้นก็ได้สงบนิ่ง นั่นเพราะว่าคนที่เขาเห็นนั้นไม่ใช่เฉินมู่ ฮาวายุนหรือคนอื่นๆ ตามที่เขาได้คาดคิดเอาไว้ แต่กลับเป็นหญิงสาวในชุดสีแดง หญิงสาวคนนี้มีรูปร่างบอบบางและทรงเสน่ห์ นางนั้นดูสง่างามอย่างถึงที่สุด ผมของนางนั้นดำดุจกระหมึกดำที่พลิ้วไหว ใบหน้าที่งดงามของนางดูเหมือนกับว่าเป็นดอกเหมยที่กระจายกลิ่นอันน่าหลงใหล เมื่อรวมกับดวงตาที่สวยงามและเย้ายวนของนางแล้วก็ทำให้หัวใจของคนนั้นถึงกับสั่นระรัว นี่เป็นครั้งแรกที่หลินตงนั้นได้เห็นสาวงามเช่นนี้ในสนามรบโบราณ ฮ่าฮ่าฮ่าน้องชาย พี่สาวไล่ตามกุญแจแห่งความลับโบราณมานาน เจ้ายกให้ข้าได้ไหม สตรีชุดแดงได้ยิ้มในขณะที่มองหลินตง เสียงของนางนั้นซุกซนและมีเสน่ห์ ดังนั้น แม้ว่าคำขอของนางนั้นจะเป็นเรื่องที่หนักหนาเกินไป แต่ก็ยากสำหรับทุกคนที่จะรู้สึกโกรธอย่างที่จะรู้สึกโกรธนางได้ เมื่อได้ยินคำพูดของนาง หลินตงนั้นก็ปล่อยเสียงหัวเราะแห้งๆออกไป โชคดีที่เขานั้นไม่ใช่ผู้ชายทั่วไปที่จะเสียความรู้สึกนึกคิดทั้งหมดเมื่อได้พบกับหญิงงาม นอกจากนี้เขาทราบอย่างชัดเจนว่าหญิงสาวคนนี้ไม่ใช่คนที่ง่ายต่อการต่อต้าน อันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่นางเอกนะครับ อย่าเพิ่งมโนว่าเป็นนางเอกนะ เพราะว่านางเอกไม่ได้ใส่ชุดสีแดงนะ ทั้งเรื่องเลยนางเอกไม่เคยใส่ชุดสีแดงเลยนะครับ บอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะคิดกันไปไกลนะครับ แต่ก็จะบอกอย่างหนึ่งว่าพระเอกเนี่ยก็มีคนชอบเยอะเหมือนกันนะ แต่คือพระเอกมันก็แบบเหมือนคนรักเดียวใจเดียวอ่ะ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ชอบใครเป็นจิตจิตลักษณะเท่าไหร่นะ ติดๆขัดๆแล้ว แต่คือมีคนชอบเยอะมากพระเอกอ่ะ คือเป็นถ้าเป็นในโลกอื่นหรือแบบหรือแบบในหนังนิยายที่แบบเป็นนิยายต่างโลกนะ โอ้ป่านนี้น่าจะมีเมียประมาณเกือบสิบคนนะพระเอกอ่ะ โอเค สปอยมาเยอะแล้ว เราไปต่อกันเลยนะครับ ความจริงที่นางนั้นสามารถก้าวข้ามจอมยุทธคนอื่นอย่างเฉินมู่ และพุ่งเข้ามาในที่แห่งนี้ ก็แสดงให้เห็นว่านางนั้นมีทักษะวิชาที่ล้ำเลิศอย่างแน่นอน นอกจากนี้หลินตงนั้นไม่อาจสัมผัสได้ถึงความคงอยู่ของนางระหว่างการต่อสู้ที่วุ่นวายก่อนหน้านี้ได้ด้วย ดังนั้นการที่หญิงสาวคนนี้แอบปกปิดตัวเองและเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่อย่างเงียบๆ ซึ่งความสามารถและสติปัญญาของนางนั้นช่างห่างไกลกับผู้หญิงธรรมดาคนไหนๆ ในเมื่อพี่สาวใจกว้างขนาดนี้ทำไมเจ้าไม่เข้ามาชิงไปเองเล่า ทำแบบนี้น่ะมันไม่เข้ากับภาพลักษณ์กุลสตรีขั้นสูงเลย หลินตงนั้นได้ยิ้มขณะที่ดวงตานั้นได้เหลือบมองที่กุญแจแห่งความลับโบราณที่อยู่ในมือของศพ พี่สาวไม่ใช่คนใจดี ดังนั้นก็ไม่จำเป็นที่ต้องทำตัวเป็นกุลสตรี อันที่จริงข้านั้นชอบเป็นสาวไร้เหตุผลมากกว่า สตรีชุดแดงนั้นได้ยิ้มแบบเอียงอาย นางนั้นกำมือลากระยกอ่อนเบา แสงสีแดงเพลิงนั้นก็ได้อุบัติขึ้นในทันที จากนั้นนางก็ค่อยๆสะบัดมือ และก็สะบัดแส้ออกไป ดูเหมือนว่ามันนั้นจะทำให้อากาศรอบๆนั้นระเบิดออกอย่างแรง ในขณะเดียวกันการสั่นสะเทือนที่เปล่งออกมานั้น ก็ทำให้ม่านตาของหลินตงนั้นหดลง หญิงคนนี้ท่าทางจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าเฉินมู่เสียอีก หญิงสาวชุดแดงนั้นยิ้มกว้าง ในขณะที่จ้องมองมาที่หลินตง แส้สีแดงเพลิงของนางนั้นราวกับงูที่เลื้อยพันรอบตัวนางเอง ความกดดันอันไร้รูปนี้ได้พุ่งออกมาจากร่างของนาง ทำให้ร่างของหลินตงนั้นเคลื่อนไหวได้ช้าลง ผู้หญิงคนนี้ไม่ง่ายจะรับมือ <laughs> เฉินมู่และคนอื่นๆนั้นน่าจะรออยู่ที่ด้านนอก แม้ว่าเจ้าจะได้กุญแจแห่งความลับโบราณไป เจ้าก็ไม่สามารถหนีออกไปได้ง่ายๆหรอก หลินตงนั้นได้กอกตาไปมาในขณะที่พูด เฉินมู่คู่แคว้นมู่เหยียนนั่นเหรอ และเมื่อได้ยินคำพูดนั้นหญิงสาวชุดแดง ก็เลียริมฝีปากเบาๆ เผยเห็นความภาคภูมิใจและเมินเฉย แต่ทว่านางนั้นก็ไม่ได้ประดิษฐ์ประดอยอารมณ์อะไร นางจ้องมองหลินตง ก่อนที่จะยิ้มและพูดออกมา น้องชาย เจ้าไม่อยากสละมันใช่ไหม หรือเจ้าอยากเล่นกับพี่สาวคนนี้กันแน่ ข้าเชื่อว่าหุ่นเงาโลหิตของเจ้าก็ยากที่จะหยุดพี่สาวได้นะ ฮ่า เมื่อเจ้าอยากจะได้กุญแจแห่งความลับโบราณ ข้าก็คงจะไม่ใช่สุภาพบุรุษ หากข้านั้นต่อสู้กับเจ้า หลินตงนั้นได้ยักไหล่ คำพูดของเขาที่พูดออกไปนั้นทำให้หญิงสาวชุดแดงยิ้ม ทว่านางนั้นก็ปัดหลินตงออกจากใจในทันที ซึ่งนางนั้นไม่ชอบผู้ชายที่ยอมถอยง่ายๆแบบนี้ ถ้างั้น ให้ข้าได้ขอบใจน้องชายหน่อยเถอะ แน่นอนว่าหญิงสาวชุดแดงนั้นไม่ยอมแสดงเจตจำนงที่แท้จริงออกมา นางนั้นกลับเลือกยิ้มแบบเอียงอาย ก่อนที่จะสะบัดแส้ในมือ และเป้าหมายนั้นก็อยู่ที่กุญแจแห่งความลับโบราณในฝ่ามือของศพ เพี้ย ทันทีที่แส้นั้นสะบัดออกไป หุ่นเงาโลหิตที่ยืนสงบนิ่งก็ได้พุ่งออกไป ก่อนที่พลังลมจากกำปั้นอันโหดเหี้ยมนั้นกระแทกใส่หญิงสาว เนื่องจากนางนั้นได้ฟาดแส้ออกไปแล้ว และไม่สามารถดึงกลับมาเพื่อป้องกันตนเองได้ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามหญิงสาวชุดแดงก็มีฝีมืออยู่ไม่น้อย นางได้ถอยหลังไปไม่กี่ก้าว ก่อนที่จะหลบการโจมตีของหุ่นเงาโลหิตได้อย่างคล่องแคล่ว น่าเสียดายที่แส้ในมือนั้นพลาดเป้าไป และได้ฟาดลงบนพื้นข้างๆศพ ได้ทิ้งรอยแยกเอาไว้บนพื้น ในขณะที่แส้ได้ฟาดลงบนพื้น ร่างของหลินตงก็เคลื่อนไหวเร็วปานสายฟ้าแลบ ไปปรากฏตัวที่ข้างศพ เขานั้นก็ได้มองไปที่หญิงสาวชุดแดงที่ดวงตางดงาม และกำลังแผดเผาไปด้วยความแค้น ก่อนที่จะพูดเบาๆว่า ฮึ่มๆ ขออภัยด้วย ข้าคิดว่ากุญแจแห่งความลับโบราณนั้น น่าดึงดูดกับเจ้าเป็นไหนๆ และหลังจากที่เขาพูดจบเขาก็ได้คว้ากุญแจแห่งความลับโบราณมาไว้ในมือ และเหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ติดตามชมตอนต่อไปแล้วกันนะครับ ก็สุดยอดไปเลยนะครับผม ไม่สนใจเลยว่าผู้หญิงจะเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆคนที่ฟังมาจนถึงณตอนนี้นะครับผม ขอขอบคุณมากจริงๆครับผม ยังไงก็เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ